มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศูนย์บางซื่อนะคะ ฉีดไฟเซอร์และโมเดอร์นาฟรี เริ่ม ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ ศูนย์บางซื่อ ฉีดไฟเซอร์และโมเดอร์นาฟรีค่ะ แจ้งเปลี่ยนชนิดวัคซีนหลักเป็นไฟเซอร์และโมเดอร์นานะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ประชาชนลงทะเบียนจองคิวฉีดได้ ผ่านสี่ค่ายมือถือ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แจ้งปรับเปลี่ยนชนิดวัคซีนหลักที่ให้บริการในเข็มต่างๆ ดังนี้นะคะ เข็มที่ หนึ่ง สอง สาม เป็นชนิดวัคซีนไฟเซอร์ และหรือโมเดอร์นา โดยขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนที่ได้รับจัดสรรในแต่ละวัน เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป สำหรับผู้ที่ยังต้องการได้รับวัคซีนชนิดแอสตราเซเนกาหรือว่าซิโนแวค โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนรับบริการฉีดวัคซีน ทั้งนี้นะคะ เด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ให้บริการเป็นชนิดวัคซีนไฟเซอร์เท่านั้นค่ะ นัดจองคิวนะคะ ผ่าน สี่ ค่ายมือถือ หนึ่ง เอ ไอ เอส ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช วัคซีน สอง True ลงทะเบียนได้ที่ระบบของ ยู เอส เอส ดี กด ดอกจัน เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เหลี่ยมโทรออก หรือว่าเว็บไซต์ สาม ดี แท็ก ลงทะเบียนได้ที่ ดี แท็ก แอป และเว็บไซต์นะคะ ที่ เอ พี พี ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วัคซีน สี่ เอ็น ที ลงทะเบียนได้ที่บมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติ ศูนย์บางซื่อค่ะ ฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาฟรี เริ่ม ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ